สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้อ้าวแวบๆก็แหม พอทำคลิปตอนกลางคืนทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย พบกันวันนี้วันที่แปดเดือนสี่ปีหกแปดนะครับ แต่เชฟหนุ่มทำแนวทางของลาวพัฒนา งวดประจำวันที่เก้านะครับผม สูตรเม็ดเดียวนะครับผม ก็ ใครที่ชอบตัวเดียวนะครับ นำไปวิ่งไปลูดไป เอ่อ แล้วแต่จะทำเลยครับผม แต่ว่าเม็ดเดียวของเชฟหนุ่มวันนี้ งวดที่แล้วรอไอ้วันแรกครับ ครับผม เดี๋ยว เชฟหนุ่มโมโหมากเวลาทำคลิปกลางคืนมันวุบวับวุบวับเดี๋ยวไปหาไฟมาช่วยก่อน เดี๋ยวลองดูก่อนว่าช่วยได้ไหม ไฟมันวิบวับวิบวับ เดี๋ยวลองดูแสงมันจะได้ไหม ถ้าไม่วิบวับก็โอเคครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ เจ็ดนะครับผม ผลที่ออกคือ แปดหนึ่งห้าเก้านะครับผม เชฟหนุ่มก็เข้าตัวเม็ดเดียวนะครับ แต่จับคู่น้อย ต่อไปชุดเม็ดเดียวเชฟหนุ่มจะไม่จัดชุดสามตัวให้นะครับผม จะเอาแค่เม็ดเดียวคือเน้นสมมติหนึ่งก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า คือเม็ดเดียวคือตัวเดียวนำไปวิ่งไปรูดแล้วแต่แต่เชฟหนุ่มจะจัดให้อยู่ประมาณนี้ครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ เด่นหนึ่งก็มานะครับ เม็ดเดียวก็มาแปดหนึ่งนะครับผม ใครที่นำไปเป็น ไปรูดไปเน้นก็มานะครับผม ตามต่อของวันที่เก้านะครับผม สำหรับวันที่เก้าสูตรเม็ดเดียวนะครับผม วันที่เก้านะครับผม เดือนสี่นะครับ ปี หกแปดนะครับ ลาวพัฒนานะครับผม เม็ดเดียวนะครับ เน้นนะครับผม เน้นที่สี่นะครับ สี่เม็ดเดียว จับชุดนะครับผม สี่ศูนย์นะครับผม สี่หนึ่ง ไฟเชฟหนุ่มนี่โอ้ย นี่แหละมันคือปัญหาไม่อยากทำคลิปตอนกลางคืน สี่สอง สี่ สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้าครับ นี่คือสูตรเม็ดเดียวของเชฟหนุ่มนะครับผม เดี๋ยวจะเน้นให้นะครับผม ตัวเดียว ตัวเน้น ตัวเน้น ตัวเน้นคือ สี่สอง เม็ดเดียวสี่สอง ครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางของ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผม ใครที่ชอบวิ่งลูดก็สี่ครับผมสำหรับงวดประจำวันที่เก้านะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าดูที่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยว วันที่เก้า ช่วงบ่ายๆเชฟหนุ่มก็จะลงสูตรรวมให้นะครับผมกับลาวพัฒนานะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะ